แล้วมิ่งกลาบาရှင်ท้ายสกาก็ดุๆเล่ห์ลาจ้าย่าอะคูตะค่มาတော့ငါမကောင်းဘူးလို့ဘယ်သူပြောတာလဲဆိုတော့สกาเนี่ยตูอ처สะကလုံးปองမြော့ညာสวก็อดุๆเล่ห์ลาตွားจ้ามาဖြစ်ပါတယ်อันนี้ D4 อันนี้ D4 ดีตะคู่ก้างดาบ่ อันนี้สุดาการร์ีตะคู่ดีสุดาก,าก็าก,าก้องเนดีสิสุดาการรก้งด่าปออันนี้ดีสิอันนี้ดีสิดีตะคู่ก้งด่าปอใครว่าไม่ดีใครว่าไม่ดีมาก้งบูโลไปดูเปียวดาลเลใครสุดาการรไปดูเล ใครว่าสุดาการรอปดูเปียวดาเลสุดาได้แบบเิ๋อเจ๋ไม่ดีสุดาการร้อมาก้องบูใครว่าไม่ดีใครว่าไม่ดีมาก้องบูหลอปดูเปียวดาเลสวยสิล่าดาป่อสวยสุดาการรอล่าเลยสวยสิล่าดาป่อใครว่าไม่สวย ใครว่าไม่สวยมาล่าบูโรไปดูเปียร์ราเลใครว่าโุดาการ์ไปดูเปียร์ราเลไม่สวยมาล่าบูใครว่าไม่สวยใครว่าไม่สวยมาล่าบูโรไปดูเปียร์ราเลมีสิมีสิมีโซดาการชีเจมีสิ ชี้ดาบอ่ใครว่าไม่มีใครว่าไม่มีมาชี้บูโลไปดูเปียร์ดาเลใครว่าโุดาการอไปดูเปียร์ดาเลไม่มีมาชี้บูใครว่าไม่มีใครว่าไม่มีมาชี้บูโลไปดูเปียร์ดาเลใครว่าฉันไม่ทำงาน ใครว่าฉันไม่ทำงานงาอโลกมัโลกบูหลุไปดูเปียวดาเลใครว่าสวยเนาะไปดูเปียวดาเลฉันสุดากางงาไม่ทำงานอโลกมัโลกบลูใครว่าฉันไม่ทำงานใครว่าฉันไม่ทำงานงาอโลกมัโลกบูหลุไปดูเปียวราเล ใครว่าฉันอู้งานใครว่าฉันอู้งานงาลกช่องโคเร่โรเบรุยอราเล่ใครว่าสุดาการโรเบรุยอราเล่ฉันสุดาการงาอู้งานสุดากา au, รโรอลกช่องโคเรใครว่าฉันอู้งานใครว่าฉันอู้งาน งาลกช่องโคเรโหลบไปตูเบียวดาเลใครว่าฉันโกหกใครว่าฉันโกหกงานเลงเด้หลบไปตูเบียวดาเลใครว่าโซดาการไปตูเบียวดาเลฉันสุดากางาโกหกเลงเน้ใ,ใครว่าฉันโกหกใครว่าฉันโกหก งาเลงเดโหลกไปดูเปียวราเลใครว่าฉันจะไม่ให้ใครว่าฉันจะไม่ให้งาเป๊มาามโหกบูหลกไปดูเปยวราเลใครว่าโุดาการ์โรไปดูเปียวราเลฉันสุดากางาจะไม่ให้โุดาการโรเป๊หมาามโหกบูใครว่าฉันจะไม่ให้ ใครว่าฉันจะไม่ให้งาเป๊ามามโหอกบูโลไปดูเปียวราเลใครว่าฉันจะไม่เอาใครว่าฉันจะไม่เอางาอยู่มามะฮหอกบูโลไปดูเปียวราเลใครว่าโุดากา,าร์ไปดูเปียวราเลฉันจะไม่เอาโจจิาอาอ๋อฉันโซดาการงา จะไม่เอาอยูมามมโคบูฉันจะไม่เอาสุดาการองาอยูมามมโคบูใครว่าฉันจะไม่เอาใครว่าฉันจะไม่เอางายูมามมโคบูหรอไปดูเบียวราเลยใครว่าฉันไม่ชอบใครว่าฉันไม่ชอบ งามาใจบูโลไปดูเปียวราเลใครว่าสุดากาโรไปดูเปียวราเลฉันไม่ชอบงามาใจบ้ใบูใครว่าฉันไม่ชอบใครว่าฉันไม่ชอบงามาใจบูโลไปดูเปียวราเลใครว่าฉันจะไม่ช่วยใครว่าฉันจะไม่ช่วย งากูมามาโคกบูหลกไปดูเปยียวราเลใครว่าโุดาการ์ไปดูเปียวร่าเลไม่ช่วยกูจี้เอาเนาะไม่ช่วยโุดาการ์มากูยีบูฉันจะไม่ช่วยโุดาการ์งากูยีมามาโคกบูใครว่าฉันจะไม่ช่วยใครว่าฉันจะไม่ช่วย งากูมามาคกบูหลบไปดูเปียด่านเลยฉันช่วยหลายครั้งแล้วฉันช่วยหลายครั้งแล้วงากูนีดาเจงเปา,าเมียเนบีฉันสุดากางางาช่วยกูนีเดหลายครั้งแล้วสุดาการรอเจงเปา,าเมียเนบี ฉันช่วยหลายครั้งแล้วฉันช่วยหลายครั้งแล้วงากูนีดาเจงปองมีาเนบีไปสิไปสิตัวดาปอไปสิตัวดาปอใครว่าฉันจะไม่ไปใครว่าฉันจะไม่ไป งาตัวมามาหอกบุลบไปดูเปียวราเล่ใครว่าไปดูเปียวราเล่ฉันสุระกางา,าจะไม่ไปตัวมามาหอกบุใครว่าฉันจะไม่ไปใครว่าฉันจะไม่ไปงาตัวมามาหอกบุลบไปดูเปียวราเล่ใครว่าฉันขโมย ใครว่าฉันขโมยงาโคแหลรลงไปตูเบี้ยวราเละใครว่าโซดากราลงไปตูเบี้ยวราเละฉันโซดากางงาขโมยโคแหลรใครว่าฉันขโมยใครว่าฉันขโมยงาโคแหลรลงไปตูเบี้ยวราเละใครว่าฉันทำใครว่าฉันทำ งาโลกเจหลบไปดูเปียวดาเลใครว่าไปดูเปียวดาเลฉันทำงานโลกจ่ะใครว่าฉันทำใครว่าฉันทำงานโลกเจ๋หลไปดูเปียวดาเลใครว่าฉันเอาใครว่าฉันเอางาอยู่เด๋หลบไปดูเปียวดาเล ใครว่าสุดาะกาโรไปดูเปียวดาเละฉันเอางาอยู่ดาใครว่าฉันเอาใครว่าฉันเอางาอยู่เดลไปดูเปียวดาเละฉันไม่ได้เอาซักหน่อยฉันไม่ได้เอาซักหน่อยงานแน่ๆมาไม่อยู่ย่าบูฉันไม่ได้เอาโจยาเอาเนาะฉัน ไม่ได้เอาสุดาการองามามยู่ยาบูสักหน่อยน а เนเนมะฉันไม่ได้เอาซักหน่อยฉันไม่ได้เอาซักหน่อยงานเนเนะมมามอยู่ยาบูใครว่าฉันไม่ดีใครว่าฉันไม่ดีงามาก้องบูหลไปดูเปียวราเลใครว่าสุดาการอไปดูเปียวราเล ฉันไม่ดีงาม,มาก้องบูใครว่าฉันไม่ดีใครว่าฉันไม่ดีงามมาก้องบูหลบไปดูเบียวดาเล่อารองสิมเียจ้าบาสิช